กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าว เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้าค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเราจึงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่สามที่เขาอบรมกันที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะนำข้อมูลประโยชน์ที่ได้ไปปรับใช้ในการดูแลสุขภาพของตนเอง และคนใกล้ชิดรวมถึงคนที่คุณรักค่ะ มาในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะนำเสนอเรื่องของศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่ไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่พลังหยินหยางเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องของธาตุทั้งห้าด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันค่ะ
การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่สาม ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ในการบรรยายงานวิชาการ โดยอาจารย์แพทย์จีนมุกดาโทแสง สาขาการแพทย์แผนจีน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาเขตสมุทรสงคราม ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อ ศาสตร์การแพทย์แผนจีน ว่าทฤษฎีแพทย์แผนจีน ถือเป็นทฤษฎีหยินและหยาง ต้องตรงกันข้ามเสมอ และต้องควบคุมซึ่งกันและกัน กลางวันเป็นหยางเสมือนพระอาทิตย์ จึงเป็นความร้อน และเป็นช่วงเวลาที่คนอยากพบปะสนทนา ส่วนกลางคืนเป็นหยิน ไม่มีแสงอาทิตย์ เป็นความเย็น ผู้คนต้องการพักผ่อน อยากอยู่คนเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับร่างกายของคนเราในช่วงกลางวัน หยางคือความกระตือรือร้น มีชีวิตชีวา คนใช้พลังงานในตอนกลางวัน ร่างกายจะเกิดความสมดุล แต่ถ้าหากช่วงไหนที่รู้สึกหดหู่ ไม่มีความสุข เป็นภาวะหยินพบมากในปัจจุบัน เพราะคนเราใช้ชีวิตเร่งรีบ ต้องทำงานให้ได้ตามเป้าหมาย ไม่นอน เกิดจากการใช้พลังงานหยางมากกว่าพลังงานหยิน ร่างกายจึงขาดความสมดุล ทำให้เกิดความเครียด ซึมเศร้าเป็นต้น ทั้งนี้ทฤษฎีปัญจธาตุ ธาตุทั้งห้าที่แบ่งอวัยวะภายในร่างกายออกเป็นสองประเภท หนึ่ง อวัยวะตัน จะต้องมีสารที่เราต้องการให้อวัยวะนั้นๆทำงานได้เต็มที่เสมอ เช่น ตับ หัวใจ ม้าม ปอด ไต ถ้าตับมีปัญหาจะสะท้อนที่ตา ถ้าในตับมีอย่างเยอะ ตาจะแดง ภาวะหัวใจมีปัญหาจะรวมไปถึงระบบสมองสะท้อนที่ลิ้น ม้ามดูที่ปากและกล้ามเนื้อ กินเยอะ กล้ามเนื้อไขมันเยอะ กินน้อยก็จะผอม ปอดดูที่จมูกและผิว ซึ่งปอดจะสะท้อนกับลำไส้ใหญ่ เกี่ยวกับการขับถ่าย สิวอาจจะขึ้นเยอะ ไตควบคุมกระดูกและฮอร์โมน จะสะท้อนกับระบบการได้ยิน กระดูกอาจจะผุได้ง่าย สอง อวัยวะกลวง คือต้องไม่มีอะไรข้างค้าง ข้างในต้องขับออกเสมอ เช่นถุงน้ำดี ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ กระเพาะ กระเพาะปัสสาวะ ระบบเส้นลมปราณ เส้นลมปราณเปรียบกับถนนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะภายใน และเป็นแนวเรียงตัวของจุดฝังเข็ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดปลายนิ้วมือนิ้วเท้า บนเส้นจะมีจุดฝังเข็ม ร่างกายมีเส้นลมปราณทั้งหมด สิบสอง เส้น โดย หนึ่ง เส้นจะเคลื่อนไหวทุกๆ สอง ชั่วโมง สิบสอง เส้นจึงเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นจากจุดปอด เคลื่อนไหวตั้งแต่ตีสามถึงตีห้า สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเป็นช่วงเวลาของหัวใจ คนจีนเลยจะนอนในช่วงเวลานี้ เพราะช่วงเที่ยงจะเป็นช่วงหยาง ซึ่งมีพลังมากที่สุด คนจีนจะใช้ช่วงเวลานี้ในการนอนพักผ่อนเพื่อเก็บพลังหยางให้หัวใจได้พักผ่อน ตับจะทำงานในช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสาม จะมีการขับสารพิษในร่างกาย เราจึงควรนอนก่อนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เพราะตับกับถุงน้ำดีจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีที่สุด แพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่าเป็นช่วงผลิตโกรทฮอร์โมนและซ่อมแซมร่างกาย อวัยวะที่ใช้ในการฝังเข็มส่วนมากจะเลือกจากจุดไกล เช่นมือและเท้า เราจะบำรุงร่างกายจะเลือกกดจุดที่ใกล้ข้อใหญ่ๆ เช่น ข้อศอก ข้อเท้า ซึ่งถือเป็นจุดรวมพลังลมปราณ แต่ถ้าหากจะอยากระบายความเครียด จะนวดกันที่ปลายมือและปลายเท้า การเกิดโรคจากในแผนจีนมีสองประเภทได้แก่ หนึ่ง เจิงชี นั่นคือพลังลมปราณในร่างกาย เป็นพลังงานที่อยู่ในร่างกาย สิ่งที่เกิดจากพ่อแม่ สิ่งที่เรากินเข้าไป และอากาศ รวมกันเป็นลมปราณ ปรับร่างกายให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ป้องกันโรคและฟื้นฟูร่างกาย และสอง เสียชี สิ่งที่เป็นปัจจัยต่อโรค เมื่อเรามีภูมิต้านทานที่ดีก็จะไม่เป็นโรค ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคในทางการแพทย์แผนจีน หนึ่ง อากาศ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของอากาศต่างๆ เช่น ลม ความเย็น ร้อนชื้น ชื้น แห้ง ไฟ สอง อารมณ์ ตัวก่อกำเนิดที่ทำลายอวัยวะโดยตรง เช่น การโกรธทำลายตับ ดีใจมากเกินทำลายหัวใจ เศร้ามากเกินไปทำลายไต การคิดมากจะทำลายระบบย่อยอาหารเป็นต้น สาม อาหาร ต้องกินอาหารที่สะอาดให้พอดีเหมาะสมต่อร่างกายของเรา ตรงต่อเวลาและจะต้องย่อยได้ปกติ สี่ การใช้แรง ถ้าใช้แรงมากไปก็ไม่ดี ไม่ใช้แรงเลยก็ไม่ดี เพื่อให้ลมปราณในร่างกายไหลเวียนดีขึ้น การใช้สมองมากก็เปรียบเสมือนการใช้แรงด้วย รวมถึงมีการเพศสัมพันธ์มากเกินไป ร่างกายจะสูญเสียสารก่อกำเนิดมากเกินไป ห้า ของเสียที่ขับออกไปไม่หมดเกิดการคั่งค้างในร่างกาย จะก่อให้เกิดเลือดคั่ง เลือดหนืด กระตุ้นให้เกิดโรคต่างๆได้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่แพทย์แผนจีนจะสังเกตจากใบหน้า ท่าทาง การพูดคุย อารมณ์ และตรวจที่ลิ้นกับชีพจร โดยเฉพาะลิ้นต้องไม่เล็ก ไม่ใหญ่ ไม่บวม ไม่แดง ไม่ซีดเกินไป ต้องพอดีกับปาก ฝ้าที่ลิ้นจะบ่งบอกถึงระบบการย่อยอาหาร ดังนั้นจึงต้องไม่หนาหรือบางเกินไป การรักษาโรคด้วยการแพทย์แผนจีนจะบูรณาการร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบัน การฝังเข็มรักษาโรคปวดที่ไม่ใช่การอักเสบ ปรับสมดุลของอวัยวะต่างๆในร่างกาย คลายกล้ามเนื้อ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด การครอบแก้วจะทำให้เส้นเลือดฝอยแตกบริเวณผิวหนัง เกิดอาการอักเสบที่ไม่ติดเชื้อ สืบเนื่องจากเม็ดเลือดแดงไม่ค้างอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆ กระตุ้นเซลล์
อย่าลืมนะคะ ทุกข้อมูลความรู้ที่ได้รับจากหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ สาม นี้ คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตของตนเอง เพื่อที่จะดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ตนเองเท่านั้นด้วย แต่ยังหมายรวมถึงคนรอบข้าง คนใกล้ชิด และคนที่คุณรักค่ะ ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพติดตามกันได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ